ประสบการณ์กรรมของผู้ปฏิบัติธรรม วีโก้ บรูน แผ่เมตตาข้ามทวีปช่วยแม่ จากหนังสือกฎแห่งกรรม ธรรมะปฏิบัติ เล่มที่หนึ่ง และเล่มที่แปด วีโก้ บรูน เป็นชาวนอร์เวย์ มาศึกษาปริญญาโทที่จุฬา อาตมาคิดว่า คงจะเป็นฝรั่งชาติฮอลันดา มาบวชที่นี่ เขาเป็นชาวคริสต์ บิดาเป็นวิศวกรไฟฟ้าอยู่ที่นอร์เวย์ ปู่เขาเป็นศาสตราจารย์ภาคคณิตศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยออสโล มารดาเป็นเลขานุการมหาวิทยาลัย มีลูกชายคนเดียวชื่อวีโก้ มีลูกสาวสองคน วีโก้เรียนอักษรศาสตร์ภาษาไทย เรียนหลายภาษา มาต่อปริญญาโทที่ประเทศไทย ปู่เขาเป็นศาสตราจารย์ ปู่บอกกับหลานว่า เจ้าไปประเทศไทย จงเอาของดีมาฝากปู่ เพราะปู่อ่านพระไตรปิฎกเป็นภาษาอังกฤษ อ่านแล้วซึ้งใจ ซาบซึ้งในการปฏิบัติธรรมเหลือเกิน ไปแล้วจงเอามาฝากปู่ให้จงได้ เขาเขียนโน้ตเอาไว้ เขียนแล้วให้ปู่เซ็นชื่อ ฝรั่งทำอะไรละเอียด วีโก้ก็มาเรียนที่จุฬา เขามาสิงห์บุรี อยากจะมาดูชาวบ้านแป้ง คนเวียงจันทร์ ย้ายมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึก บ้านนี้มีอาชีพทางปั้นหม้อ ทำเครื่องช่างต่างๆ ที่บ้านแป้งมีเจ้าคุณองค์หนึ่ง ชื่อเจ้าคุณพรหมโมรี ก็ไปกราบนมัสการพระคุณเจ้านี้ มีปัญหามาถามสิบข้อ แต่เจ้าคุณไม่สามารถตอบได้ ก็เลยพาฝรั่งมาหาอาตมาที่วัดอัมพวันนี้ แต่อาตมาก็ไม่ทราบว่าตอบถูกหรือผิด ตอบไปแล้วเขาก็ลากลับ กลับไปได้สิบกว่าวันเศษ แบกหีบมาที่วัด บอกกระผมขอบวชที่วัดนี้ ขอเจริญวิปัสสนากรรมฐาน อาตมาบอกไม่ได้ คุณเป็นชาวต่างชาติ ต้องได้รับอนุญาตจากบิดามารดาเสียก่อน จึงจะบวชได้ ไม่งั้นก็คงบวชให้ไม่ได้ เขามีใบแสดง ปู่เขามีในฐานะพ่อแม่ อาตมาก็อนุญาต อนุญาตแล้วจึงบวชให้ได้ ฝรั่งคนนี้เก่งมาก ท่องขานนาคได้สามชั่วโมง แล้วก็ศึกษาวินัยของพระมาก่อน เพราะเขาเรียนหนังสือไทย เขียนได้ดีมาก บวชแล้วเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ทำได้เคร่งครัด อยู่ สี่สิบห้า วัน สามารถโทรจิตได้ เขาถามว่า ผมอยากจะทราบว่า คนไทยชาวพุทธ เวลาเขาตายกัน กรวดน้ำ ได้ไม่ได้ไม่รู้ ผมจึงอยากเรียนถามว่า การอุทิศส่วนกุศล แผ่เมตตาให้กับพ่อแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ จะทำได้ไหมครับ อาตมาเห็นว่า จิตเขาสูงแล้วพอสมควร สามารถโทรจิตได้ พอดีแม่เขากำลังป่วยหนัก พักฟื้นอยู่ที่บ้าน เขาอยากจะอุทิศส่วนกุศลไป จะรับได้ไหม ก็บอกเขาว่าได้ เขาก็เริ่มเดินจงกรม เดินแล้วนั่ง เสร็จแล้วจึงอธิษฐาน เวลาอธิษฐาน อย่าทำกำลังนั่ง เวลาส่งผลก็เช่นกัน ต้องทำกิจให้เสร็จก่อน ทำงานให้เสร็จก่อน เราเดินจงกรมหนึ่งชั่วโมง นั่งหนึ่งชั่วโมง เสร็จกิจในการภาวนาก่อน แล้วค่อยสวดมนต์แผ่เมตตา โดยอโหสิกรรมก่อน ทำให้ใจได้เบิกบาน เบิกบานแล้ว แผ่ได้ อุทิศได้ตอนหลัง ไม่ใช่มานั่งไปด้วย แผ่ไปด้วย อันนี้จะไม่ได้รับ พอทำเสร็จแล้ว เขาก็อธิษฐานจิต อโหสิกรรมต่อกัน ให้จิตใจเบิกบานบริสุทธิ์ เขาอธิษฐานว่า ในวันนี้เป็นวันชาติของข้าพเจ้า แม่ของข้าพเจ้ากำลังป่วยหนัก ด้วยบุญกุศลของลูกที่ได้บำเพ็ญมานี้ ได้บวชในพระศาสนา ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าเป็นความจริงดังกล่าวแล้ว ขอให้แม่ของข้าพเจ้าหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ประการที่สอง ปู่ของข้าพเจ้าที่ต้องการจะให้หลานเอาของดีกลับไปฝาก บัดนี้หลานได้ของดีแล้ว ประการที่สาม ขอให้เพื่อนของข้าพเจ้าอีกสามคน ที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน ที่เรียนหนังสือมาด้วยกัน จงมีความสุข มีความเจริญทั่วหน้ากัน ในเมื่อทั้งสามนี้ได้รับแล้ว ขอให้ตอบจดหมายทันที อธิษฐาน อธิษฐานเดี๋ยวนั้นไม่ต้องใช้เวลารอเหมือนไปรษณีย์ วันนั้นเป็นวันชาติของนอร์เวย์ เขาก็มาพักคุยกันที่บ้านของวีโก้ อยู่ที่ออสโล แม่เขานอนอยู่ในห้อง อยู่ในห้องพักฟื้น กำลังป่วย แต่กลับจากโรงพยาบาลแล้ว แม่ยังอ่อนเปลี้ยอยู่ในห้อง เวลาส่งโทรจิตนี่เป็นเวลากลางคืน แต่ที่นู่นเป็นเวลาเช้า เวลาไม่เท่ากัน รู้ได้จากการตอบรับหนังสือ ระหว่างนั้น ปู่เห็นผ้าเหลือง แวบผ่านหน้าไป ทุกคนสังหรณ์ใจพร้อมกัน คิดถึงวีโก้ทันที ก็คุยกันเรื่องวีโก้ ปู่เขาก็เข้าใจว่า หลานคงจะได้บวชในพระพุทธศาสนา เพราะผ้าเหลืองผ่านหน้าแล้วก็หายไป พ่อเขาก็พูดถึงวีโก้ว่า เรียนอักษรศาสตร์ที่จุฬา แม่เขาคิดถึงลูกชาย ก็ได้ยินพูดถึงวีโก้ ปู่เห็นว่ามีผ้าเหลืองแวบๆ แม่ก็คลานออกมา ดีใจคิดถึงลูก หายออกมานั่งโต๊ะ คุยกันเป็นชั่วโมง คุยกันแล้ว แม่ก็เริ่มเขียนหนังสือ เขาเขียนวัน เดือน ปี ระบุลงเวลาด้วย ก็เขียนถึงวีโก้ลูกรัก เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านของเราวันนี้ เป็นวันชาตินอร์เวย์ เพื่อนของเจ้าก็มาด้วย มาอยู่ที่นี่ พ่อและปู่ ปู่ของเจ้าเห็นผ้าเหลือง ถามว่าเจ้าบวชจริงไหม แล้วปฏิบัติกรรมฐานจริงเท็จประการใด ตอนนี้แม่กำลังพักฟื้น เขาเห็นผ้าเหลืองแล้วก็พูดถึงลูก แม่ก็หายทันที เขียนสี่ถึงห้าหน้ากระดาษ กว่าจะมาถึงวัดหลายวัน ผ่านจุฬาก็ส่งมาให้ที่วัดอัมพวัน พอพระวีโก้อ่านแล้วน้ำตาร่วงทันที เขาก็แปลให้อาตมาฟัง ตอนนั้นเขาขอเวลาอาตมาวันละชั่วโมงตอนสามทุ่ม อาตมาจะไปไหนไม่ได้ เขาบอกว่า ผมข้ามน้ำข้ามทะเลมา ท่านต้องไปไหนไม่ได้ ผมขอหนึ่งชั่วโมง ดังที่กล่าวมานี้ ตอนนี้ยังมีหลักฐานอยู่ ในเวลาการต่อมา วีโก้จะจบหลักสูตร ก็ต้องกลับประเทศนอร์เวย์ หลักการเขามีอยู่ว่า จะไปเรียนมหาวิทยาลัยไหนก็ตาม ถ้าจบแล้วต้องไปเป็นทหารหนึ่งปี ไม่ต้องจับใบดำใบแดง ประเทศเขามีหลักแบบนี้ ทุกคนต้องเป็นทหารหมด แต่เขาไม่รบกับใครนะ วีโก้มาบอกกับอาตมาว่า ผมจบหลักสูตรปริญญาโทแล้ว อยากจะอยู่ประเทศไทยต่ออีกสักหนึ่งปี ผมทำอย่างไรดีครับหลวงพ่อ อาตมาก็แนะนำให้ ทำเหมือนเดิม อธิษฐานจิต เดินจงกรมสองชั่วโมง นั่งสมาธิสองชั่วโมง แล้วขอแผ่เมตตา หนึ่ง แผ่ถึงองค์พระมหากษัตริย์แห่งกรุงสยาม สอง แผ่ถึงอธิการบดีและอาจารย์ภาควิชาของเขา สาม แผ่ถึงประเทศนอร์เวย์ มีบิดา มารดา ครูอาจารย์ สี่ แผ่ถึงกระทรวงกลาโหม ให้ยับยั้งการเป็นทหารอีกหนึ่งปี วีโก้ทำติดกันอยู่สองคืน แล้วก็ขอลาเข้ามหาวิทยาลัย ลาสิกขาเพศ พอลาไปแล้วก็บอกกับอาตมาว่า ถ้าผมไม่ได้อยู่ต่อไป ก็อาจจะเขียนจดหมายแจ้งช้าหน่อย ถ้าได้อยู่ต่อไป จะรีบส่งโทรเลขมาให้ทราบ เขายังถามว่า แม่ราตรีที่เป็นคนไทย ผมจะขอแต่งงานกับเขา เพราะรักกันมาหลายปีแล้วตั้งแต่อยู่เมืองนอก หลวงพ่อจรัญเห็นสมควรหรือไม่ครับ อาตมาบอกไปว่า อันนี้ไม่ทราบ ไปนั่งกำหนดสติเอาเอง ว่าจะแต่งงานได้หรือไม่ หลังจากนั้นเขาก็มาบอกว่า หลวงพ่อ ถ้าจะไม่ได้แต่งงานเสียแล้ว อ้าว รู้ได้ยังไง สติบอก บุพเพสันนิวาสไม่ได้แต่งงานกับคนนี้ ผมจะต้องไปแต่งกับคนง่อย เป็นคนกำพร้าพ่อแม่ อันนี้สติบอกได้ ในที่สุดเขาก็กลับไป เขาดีกว่าคนไทย ขอเทียนแพใส่พานดอกไม้ กรวย เขาก็เอาไปไหว้อธิการ ขอศีลขอพร ไปบ้านเหนือ บ้านใต้ แวะก่อนไป เที่ยวลาคนโน้นคนนี้ แต่คนไทยไม่เอาไหน ขอพรใครที่ไหน สึกแล้วยังไม่ทันไร หนีไปแล้ว ยังไม่ลาพระอาจารย์เสียด้วย จึงไม่ได้รับพร จึงได้มีอายุไม่ยืน อาตมาก็ให้เขาทำกรวยผ้าไหม ให้เขาทำไปกราบขอพรจากอธิการของเขา ยังไม่ทันจะวางพาน พอเข้าไปอาจารย์บอกว่า วีโก้ คุณได้อยู่ต่ออีกหนึ่งปี น้ำตาร่วงเลย เขามีหนังสือยืนยันจากนอร์เวย์ กระทรวงกลาโหมให้คุณอยู่ต่อในไทยได้อีกหนึ่งปี อยู่ได้คืนเดียว กลับมาแล้วรายงานให้อาตมาทราบ นี่ด้วยอำนาจบุญกุศล ขอได้ฟังได้พิจารณาด้วยตนเอง เพราะมันเกิดขึ้นแล้วที่นี่ เรื่องของการแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล ได้อยู่ต่ออีกหนึ่งปี พอกลับไป เมื่อไปเป็นทหารก็ส่งข่าวกลับมา คุยกับอาตมาเรื่อย อาตมาดีใจอย่างหนึ่ง ทางราชการเคยส่งพวกโรงไฟฟ้าไปดูงานที่นอร์เวย์ อาตมาก็จดหมายบอกไป เขาให้ที่พักเลยนะ เปิดโรงไฟฟ้านอร์เวย์ให้ดูวันอาทิตย์ เขาเป็นหัวหน้าใหญ่ เขาบอก เขารักลูกเขาอย่างไร เขาก็รักคนไทยอย่างนั้น สามารถจะสงเคราะห์ให้ลูกเขาได้บวชในพระศาสนา เอกอัครราชทูตนอร์เวย์มาดูตัวอาตมาที่วัด อยากดูตัว เอาลูกเขามาบวชได้อย่างไร วีโก้กลับไปแล้ว ไปเป็นทหารหนึ่งปี แล้วไปบรรจุเป็นอาจารย์ที่เดนมาร์ก สอนมหาวิทยาลัยเดนมาร์ก ตอนหลังมีโอกาสมาทำวิทยานิพนธ์เรื่องผี เขาให้โอกาสสามปี ในที่สุดก็ไปเจอแฟนง่อย แต่งงานกันที่เดนมาร์ก เป็นง่อยจริงๆ กำพร้าพ่อแม่ เป็นอาจารย์สอนภาษาจีนกลาง เป็นโรคโปลิโอที่ขา เดินไม่ได้ เป็นชาวฟิลิปปินส์ ญาติพี่น้องส่งเรียน มาบรรจุเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเดนมาร์ก เลยรักกันแต่งงานกัน อันนี้ไม่ต้องหาหมอดู มีลูกสองคน ได้มาเขียนวิทยานิพนธ์เรื่องผีที่เชียงใหม่ เขียนปีครึ่งก็จบ เขากลับมา พาภรรยามาด้วย เอามาอวดอาตมา เขาบอกว่าได้คนง่อยจริงๆ ตามที่เคยกล่าวมาแล้ว ภรรยาก็เลยนับถือพุทธศาสนา ตามสามีมาจนถึงปัจจุบัน มีเรื่องอัศจรรย์อยู่เรื่องหนึ่ง ตอนที่วีโก้สึกใหม่ๆ ที่บ้านแม่ช้อย แม่ช้อยเป็นแม่ของโยมสุ่มทองยิ่ง เขานิมนต์พระไปทำบุญที่บ้านตอนเช้า ที่บ้านมีต้นมะม่วง ต้นมะปราง ต้นมะนาว ปลูกเต็มไปหมด ทำให้บริเวณบ้านมืดครึ้ม วีโก้ได้ถือกล้องไปด้วย อาตมาบอกให้วีโก้ถ่ายภาพ ตอนแม่ช้อยกำลังตักบาตร วีโก้บอกว่ามันมืดและไม่มีแฟลช ไฟฟ้าก็ไม่มี วันนั้นอาตมาจึงแนะเขาว่า ให้ลองอธิษฐานดู ข้าพเจ้าเพิ่งสึกใหม่ๆ เมื่อบวชตั้งใจปฏิบัติกรรมฐาน ขอให้จิตของข้าพเจ้าบังเกิดเป็นแสงสว่าง ตั้งใจถ่ายรูป ปรากฏว่า รูปออกมาสว่างโล่งเลย นี่อำนาจปัญญาเป็นแสงสว่างได้ เมื่อคราวไปกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส อาตมาแผ่เมตตาไปเคลียร์พื้นที่ก่อนเจ็ดวัน เอาตำรานี้ไปใช้บ้าง ไปเข้าบ้านลูกสาวยวนที่หนีภัยไปอยู่กรุงปารีส เขาเกิดฝันว่าอาตมาไปสอนกรรมฐานให้ สอนสติปัฏฐานสี่ สอนอยู่สองคืน เขาตามหาจนกระทั่งพบ มีพระไปด้วยกันสิบสี่องค์ ชี้มาที่อาตมาองค์เดียว พ่อแม่มากันเป็นแถวหมด มีทั้งลาว ยวน เขมร ที่หลบภัยไปอยู่กรุงปารีส นี่คือตำราจริง แต่ชาวพุทธไม่ได้ผลเลย เดี๋ยวนี้นะ ที่วัดนี้ พุทธเข้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ คริสต์คาทอลิก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อิสลาม สิบเปอร์เซ็นต์ เขาเข้ากันทำไม อาตมาดีใจเหลือเกินนะ ญาติโยมฟังกันเอาไว้ด้วย คนเข้าวัดนี่มีแต่คนมีทุกข์ และเป็นคนแก่ใกล้ตายแล้ว แต่ที่วัดอัมพวัน วัยรุ่นชอบ ถือกระเป๋ามาเองเลย เป็นอิสลามมาจากภาคใต้ ตอนแรกเขาไม่ได้บอกว่าเป็นอิสลาม แต่มาบอกหลังจากปฏิบัติกรรมฐานแล้ว เขาบอกว่า พี่ชายเป็นด็อกเตอร์อยู่ต่างประเทศ น้องเอ๋ย อย่าลืม พี่เป็นด็อกเตอร์มาได้ เพราะหลวงพ่อวัดอัมพวันสอนมา เขาก็เลยพาพรรคพวกมาบ้าง ขณะนี้เรียนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คนไทยชาวพุทธชอบมาหาบุญช่วย แต่คนต่างชาติต่างศาสนามาหาธรรมะช่วย และคนไทยนี่ปากเป็นบุญจริง ปากทำบุญ เอาสตางค์มาทำบุญที่วัดโน้นวัดนี้ แต่ใจเป็นบาป ใจไม่มีธรรมะ ทำไมถึงรู้ล่ะว่าใจเป็นบาป ดูได้จากพี่น้องทะเลาะกัน ทำไมยังแย่งสมบัติกัน อย่างนี้ดูตัวอย่างเป็นต้น วีโก้ครั้งอดีตชาตินั้นคือชาวฮอลันดา ในโบสถ์หลังเก่าที่พังไป ได้ศิลาจารึกเป็นภาษาจีนว่า ข้าพเจ้ากิมเหลียงกิมจือ เดินทางมาจากเมืองจีน มาจอดเรือหน้าวัดอัมพวัน มีเรืออีกลำหนึ่งเป็นฮอลันดา นับถือคริสต์ ได้จอดเรืออยู่ที่วัดนี้ ได้เลื่อมใสเจ้าอาวาสวัดนี้ อายุ เก้าสิบเก้า ปี คือ ปู่ครูญาณสังวร นี่เล่าเท้าความหลังให้วีโก้ฟัง ถึงโบสถ์หลังเก่าที่วีโก้มาปฏิบัติกรรมฐาน คนจีนมาค้าขายกับสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมัยห้าหกร้อยปีก่อนโน้น แม่น้ำเจ้าพระยาลึกมาก ใช้เรือกำปั่นวิ่งมา และเลี้ยวเข้าปากน้ำ บางพุทราสู่ละโว มาจอดเรือพักแรมที่วัดนี้ ได้ขึ้นมานมัสการเจ้าอาวาส ในขณะนั้นก็คือ ปู่ครูญาณสังวรองค์ที่หนึ่ง ของกรุงศรีอยุธยา องค์ที่สอง คือสมเด็จพระสังฆราชไก่เถื่อน องค์ที่สาม คือสมเด็จญาณสังวร วัดบวรนิเวศ และจะไม่มีองค์ที่สี่ต่อไป คนจีนเลื่อมใสสร้างโบสถ์ให้ มีหยกเมืองจีนเต็มไปหมด อาตมาบรรจุไว้ในโบสถ์ ศิลาจารึกก็บอกอีกว่า ฝรั่งชาติฮอลันดามาทำการค้ากับสมเด็จพระนารายณ์ จีนสองคนอยากได้พระนาคปรกมาไว้ในโบสถ์ที่เขาสร้าง ชาวฮอลันดาที่เป็นเพื่อนกับคนจีน ค้าขายด้วยกันก็รับอาสา เขาต้องการจะให้สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นคริสต์ เลยเข้าเมืองละโว เข้าเฝ้าเพื่อขอพระราชทานพระนาคปรก พระองค์ท่านมอบให้สององค์ เพื่อให้กับคนจีน และอยู่มาจนถึงบัดนี้ พระองค์ดำสององค์นั้นคือ พระนาคปรก บันทึกไว้อย่างละเอียดว่าหนักกี่ปอนด์ อาตมาลองชั่งดู ปรากฏว่าตรงกันเลย ชาวฮอลันดาเมื่อครั้งอดีตชาติ ก็คือวีโก้บรูนในชาตินี้ เขารำลึกเหตุการณ์ของเขาได้ อันนี้ของใครของมันเป็นปัจจตัง อาตมาดีใจเหลือเกิน ต่างประเทศเขาทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า หนุ่มสาวไม่เที่ยวต้องเรียนหนังสือ หาวิชาเป็นหลักฐาน อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมาก ถ้าท่านนั่งกรรมฐานและสนใจ เอาไปเลย เอาไปใช้ ไม่ใช่มานั่งกรรมฐานไปสวรรค์นิพพานนะ มีแต่สมบัติมนุษย์ แต่ไม่มีมนุษย์สมบัติเลย จะไปสวรรค์ได้อย่างไร จิตต้องไปตามขั้นตอนของมัน คนเรานี่ พรสวรรค์มันติดตัวมาแต่ชาติปางก่อน พรสวรรค์คืออะไร อาตมาแปลเป็นภาษาไทยดังนี้ พรสวรรค์คือปัญญาที่ติดมากับตัว ความรู้อยู่ในตำรา ใครสนใจไปศึกษาดู ถูกไหมล่ะ คนไทยชอบเอาแต่บุญช่วย บุญที่โน่นช่วย บุญที่นี่ช่วย ไปหาพระแล้วถูกพระหลอก เพราะพระทำกรรมฐานไม่ได้ คาทอลิก คริสต์ อิสลาม เขามาเข้าวัด ไม่ได้หมายความว่าจะให้เขามาเป็นชาวพุทธ เราต้องการเอาของดีให้เขา ต้องการให้เขาเป็นคนดี เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ อย่าเถียงพ่อเถียงแม่นะ อย่าเถียงครูบาอาจารย์ แล้วเขาจะเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ อาตมาสอนอย่างนี้ โยมฟังเอาไว้ด้วย นี่เป็นตัวอย่างของคนที่มาบวชที่นี่ อดีตชาติเป็นชาวฮอลันดา ได้ขอพระราชทานพระนาคปรก มอบให้คนจีน มามอบให้วัดนี้ ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ ในอดีตคือชาวฮอลันดา ปัจจุบันคือวีโก้บรูน นี่มันชัดมาก โยมฟังเอาไว้ด้วย